กับสบายดีพอไหมพี่น้องนะนี่ก็อยู่เฮาใช้คนหาเสากินขำนะพ่อแม่พี่น้องน,ะนี่ก็หา,หาการแมงแมงกินมาเนี่ยจิ้งซี่เลยนี่เนี่ยตัวใหญ่อ่ะพ่อแม่นาะหาไหว่ไปใส่เบ็ดปลาขอแล้ววิววับพ่อแม่พี่น้องน,อาางงน,นี่นี่นน แล้วกนตัวนี้นี่ตัวใกล้กันเลยโอ้ตัวใหญ่สุดยอดนี่อยู่ในกองใบมังหงแล้วเนี่ยไปสามโตหกสี่โตที่ลุมนีู่้ตัวนี้ใหญ่รับ โอ้โต้แท้ดีอยู่ในขางเพื่อนการแป๊บเดียวแล้วนั่นประมาณนอกนเนี่ยตัวนี้โหแถบจี๊บได้ไปใส่ไกลได้ หลังจากงมใบงอยงยานี้จัดไปมีแต่ตัวใหญ่ๆรอบนี้ถือว่าใหญ่สุดแนะ่หุยใส่เบสดนี่ยถือว่าก,กินดีเลยนะแมงลินมานี่เนี่ยโอ้โหกระเต็มอยู่จังสี่เลย <c oughs> เนี่ยแมนเบสเลยนี่พอยน,นะนี่ทางลุมนี่โอ้โ,โ,อโหไม่จัด สายเบ็ดอีกกินดีอ่ะทั้งเอียนปลาคาวปลาเพี้ยนปลาโขโหโขนี่อันโอชะเลยหมอนี่การไว้ฮะมืออื่นเดี๋ยวเขาไปหล่อสายเบ็ดกันเนี่ยสายเบ็ดโดยแมงเนี่ยโอ้ยเหนียวมืออยู่นะตัวนี้สองโตขอเค่ที่ว่องมาอีกแล้ว ตัวนี้โคตรใหญ่ถึงยังราใส่ใหญ่สต็โอ้โหเปิดมาแก้วโอ้โหน้องแก้วเด้ยวดีบ่กพอได้เลยละมั้งคลิปเหมือนแล้วไปเลยอุ้ย พวกปลาคอเนาะโอ้ยอาหารอันโุษะเปะ็นเรื่องอะไรนี่เก็บของสอบไปเลยจ้ะโอ้ย่นอะงมาแป๊บเดียวในคลิปหนาวที่พ้าไปใส่กันว่าเป็นสิทธิกดีหรือบ่ขั้นใส่กางเว้นนี่บ่อยมนันป่าน้อยกินเบิดเอ๊ะมันก็สอบตัวนี้ตัวโหดวจ้ะ มือเหนียวไปหมดแล้วใหญ่ขนาดตัวโามาไม่เก็บไปใส่รอบใหญ่ยิ่งโตกว่าใหญ่ทีนี้ยยนี่นะนี่เบ่งตรงนี้เลยโอยย่าสาะโตวเนี่ บบอนสุดท้ายกันบอนนี้แห้งถือว่าหมันค่ะคับว่าบอนนี้ไปลูกสมุนมาหอวบอนนี้เป็นได้บอนนี้มามา่นาั่นถือว่าเต็มเลยกุมาอ๋อมารอบนี้ก็ยังคงความลายไว้คือกค<ง>คเก่าพอยกุพี่น้องโอ้โหพี่พี่พ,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 พี่ลืมสังเกตมึง เนี่ยตัวนี้นี่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้บอกเอาน้อยๆพด่อเจอตัวใหญ่เมื่อหลายแล้สักว่ามันหลายนะพ่อยน้องตัวอัเนี่ยตัว่ามันสิก่อโตมันเป็นเจ้าถากตัวนี้โตเป็นแบบนี้นี่กระโบหงุดีกันเนี่ยเจอมาสามตัวมีตัวใหญ่ๆอยตัวนี้แห่างไกลแก้วพ่อยน้องแก้ว เดมือโดยใจเด็ดกันตายครับแข็งแขงเดี๋ยวเก็บจริงจัง่ะคืนหนึ่งโอ้ยลอยหนึ่งยาอยู่เลยพอยพี่น้องเนี่ยตัวใหญ่มากโอ้โูพอไงพี่น้องบ่อนี่แห้งโอ้โหอยางไรพอยพี่น้องบึ้ง ปาท้อแมนเบิดเลยพลอพี่น้องนี่หลุมพ่อีกเป็นุงเลยนี่สองผงปาท้อแต่ว่าหลายทีล่ำเนี่ยแมนเบิดเลยพลอพี่น้องนี่อืมหลึกแต่วะแต่กันิบ่ผมได้เอาเนาะรอบนี้ผมเอาพอแล้วอเอาเก็บมากันวนันสามสี่สิบตได้ไหม มาเห่าแล้วงมเลยพอยน้อ,นอพี่ใหญ่มากนะสร้างมามาปัน่นกันเท่ากันได้เนี่ยก็เอาใบมังหุงใส่แบบนี้แล้วก็มัดปากให้ดีเก็บไอ้พลอยไปน้อ,น,อนี่เขามาเบิง่งโอ้โหอะสำหรับคลิปนี้ก็สิคอไว้เพื่อน,น่านะีเนาอพลอยไน้อสำหรับคลิปที่เข้ามาหาจับแมงลินมาหรือว่าทาาทาาลินมาแหละแ,แต่บางเขตสีห้องนะอะไ้เจอกันคลิปหนาคลิปที่เข้าไปใส่ไปแล้ว มีนี่กะไ่เก็บให้พ่อพี่น้องบึงนะ่งเนาะเพราะว่ามันหลายไปเจอกันยิบนานแะ้วฮะ